ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนะคะ จะนำเสนอความรู้รอบตัวเกี่ยวกับอวัยวะแข็งและอ่อน เมื่อทุกคนนะคะ นึกถึงคำว่าแข็งค่ะ ความหมายแรกนะคะ ที่หลายๆคนนึกถึงนะคะ ก็น่าจะหมายถึงความไม่อ่อน ความที่ไม่นิ่ม หรือว่าความที่ไม่ไหวติง แต่ทุกคนนะคะ ทราบหรือไม่คะว่าคำว่าแข็งนะคะ มีความหมายมากกว่านั้นค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เมื่อนำมารวมกับคำที่ใช้ โดยการเรียกอวัยวะของคนเราค่ะ จะทำให้เกิดคำใหม่ ซึ่งแสดงถึงลักษณะนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของคนคนนั้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคำที่ใช้เรียกอวัยวะ ปรากฏคู่กับคำว่าอ่อน คำว่าอ่อนค่ะ ที่มีความหมายหลักตรงกันข้ามกับคำว่าแข็ง ก็อาจจะทำให้เกิดคำใหม่ขึ้นมา ที่มีความหมายตรงกันข้ามกัน คำที่ปรากฏร่วมกันกับคำว่าแข็งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างคำค่ะ การยกตัวอย่างคำของคำว่าแข็งและคำว่าอ่อนในอวัยวะนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มต้นค่ะ อวัยวะแรกนะคะ หัวค่ะ คำว่าหัว ถ้าเติมคำว่าแข็งไปนะคะ ก็จะเป็นหัวแข็ง ความหมายคือ แข็งแรง ทนทาน ไม่ใคร่เจ็บไข้ มักจะใช้กับเด็กค่ะ หรือหมายความว่า กระด้าง ว่ายาก ไม่ยอมอ่อนตามค่ะ ส่วนหัว ถ้าเติมคำว่าอ่อนไปนะคะ ความหมายก็จะเป็นคำว่า ว่าง่าย สอนง่าย ยอมอ่อนตามง่ายค่ะ คำต่อไปนะคะ อวัยวะ คำว่าลิ้น ลิ้นแข็งค่ะ เติมคำว่าแข็งไปนะคะ หมายถึง อาการที่พูดออกสำเนียงได้ไม่ชัดเจนค่ะ หรืออาการที่พูดภาษาอื่นให้ชัดได้ยากค่ะ ถ้าเติมคำว่าอ่อนนะคะ ก็จะเป็นคำว่า ลิ้นอ่อน ลิ้นอ่อนค่ะ หมายถึง อาการที่พูดออกสำเนียงได้ชัดเจน หรือว่าอาการที่พูดภาษาอื่นได้ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ อวัยวะ ใจ ใจแข็ง หมายถึง ไม่ยอมง่ายๆ ไม่รู้สึกสงสาร อดกลั้นความเจ็บปวดหรือว่าความทุกข์เอาไว้ได้ค่ะ แต่ถ้าเติมคำว่าอ่อนไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่า ใจอ่อนค่ะ หมายถึงการยอมง่ายหรือว่าสงสารง่ายค่ะ อวัยวะต่อไปกันเลยนะคะ ตา ถ้าเป็นตานะคะ จะมีคำว่าแข็งอย่างเดียวนะคะ คำว่าตาแข็ง หมายถึง ไม่ง่วง ไม่กระพริบง่ายค่ะ คำว่าตานะคะ จะไม่มีคำว่าอ่อนค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะ ปาก คำว่าปากนะคะ จะเติมคำว่าแข็งไป ก็หมายถึงปากแข็ง ความหมายก็คือ การพูดยืนยันหรือว่าเถียงอย่างดื้อดัน ไม่ยอมจำนนต่อข้อเท็จจริงค่ะ อวัยวะของคำว่าปากนะคะ จะไม่มีคำว่าอ่อนค่ะ มาดูค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะ อวัยวะคอ ถ้าเราเติมคำว่าแข็งค่ะ ก็จะหมายถึง อวัยวะที่นิ่งอั้น เพราะเถียงไม่ขึ้น หรือว่าการทนต่อรสอันเข้มหรือว่ารุนแรงของเหล้าได้ค่ะ สำหรับคำว่าคอนะคะ ถ้าเติมคำว่าอ่อนไปก็จะหมายถึง ทนต่อรสอันเข้มหรือว่าความรุนแรงของเหล้าไม่ได้ค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะ คำว่ามือ มือค่ะ ถ้าเติมคำว่าแข็งไปนะคะ ก็จะหมายถึง ไม่ค่อยไหว้คนง่ายๆ เป็นคำพูดนะคะที่ผู้ใหญ่มักจะว่าผู้น้อยค่ะ หรืออาจหมายถึงเก่ง หรือว่าการเล่นการพนันไม่ค่อยเสียค่ะ แต่ถ้าเติมคำว่าอ่อน เป็นคำว่ามืออ่อนนะคะ ก็จะหมายถึง นอบน้อม ไหว้คนง่าย เป็นคำที่ผู้ใหญ่ชมเด็กๆ หรือว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะคะ หรือมีความหมายว่ามีความสามารถน้อยค่ะ แต่ทุกท่านนะคะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมนะคะ บางคำจะใช้คำตรงกันข้ามกับคำว่าอ่อนได้ แต่ว่าทำไมค่ะ บางคำถึงไม่มี ถ้ามี เช่นคำว่า ตาอ่อน ปากอ่อน ความหมายนะคะ น่าจะหมายถึงอะไรได้บ้างคะ คิดแล้วก็ดูน่าสนุกแปลกๆดีเหมือนกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ช่องคำไทยๆนะคะ จะพยายามหาความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ